ไปน้อยก็โต
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ บ่อ นั่น ใช่ค่ะ มีเต่าด้วยนั่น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  ดูดูดู จำไม่ได้แล้วมันเต่าอะไรอ่ะ ลืมแล้วปุ้ย ดูสิอยู่นี่เต็มเลย ว้าว
แต่เขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมานะคะก็เลยตอนนี้อยู่ในช่วงเปิดน้ำ น้ำทะเลเหรอ หรือน้ำอะไร
ไม่ทราบ
มันเป็นเต่าทะเลเนี่ยเนาะ
เออ กลางคืนก็เป็นเต่านะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านของฝาก เรามาดูกันเพื่อนอยู่ที่ ทะเลกันเพื่อนทำอะไร เพื่อนดูเขาปล่อยเต่าหรือเปล่า
จริงเหรอ
เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าวันนี้เขาจะปล่อยเต่า
อ๋ออุ๊ย
อุ้ยถ้าวันนี้มันเกิดกูพอดี
โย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 เฮ้ย หนูกำลังสงสัยว่าเพื่อนดู อะไรกันอ่ะพี่ตอมเพื่อนดูอะไรกันคะ
มันเถียงกันเรื่องปลากับกุ้งหรือปูครับ
แล้วตอนนี้ทุกคนลุมดูอะไรกัน
แต่เขากำลังปล่อยเต่ากันอยู่ครับตอนนี้
ครูสุธีวันแล้วน่ะ
ใช่ครับคุณสุธิวันมา
ครูสุธีวัน
ไปสัก4 วัน
ปล่อยเขาเดินลงมาเองครับ
โอ้ยเก่งมาก
ไม่เห็นเหมือนกัน ไปแล้วไปแล้ว ตามแล้ว
จึ๊บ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 
จิตหวยเน็ต
อ้า
ไปยังไปยัง
ทุกคนเสียงฟินมากกับการปล่อยเต่า เสียงทุกคนดูฟินมากกับการปล่อยเต่า เสียง อยู่ๆทุกคนก็เสียงเล็กเสียงน้อย
ทุกคนหันหน้าไปหาครูอาทิตย์
ตูนตูนตูน ปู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 ไทยอร่อยถึงใจ เด็กไทยทุกคน
ฉลามปลา
มันคือปลาใช่ไหม
ปลากระบด
มันคือกุ้ง
ไม่ปลาเต็มเลยเนี่ย
มันคือกุ้ง
อันนี้ปูชเม็ดอันนี้
มันคือเคยกุ้งเคย
แล้วเคยเป็นกุ้งไหม
เป็น
ไม่เป็น
เป็น
เคยไม่เป็น
มันคือกุ้งเคยอ่ะ
เฮ้ยปลา
ใช่ปลาเห็ดโคน
กระโปน
ปลาใสมาก
ปลาเห็ดโคนไงปลาเห็ดโคน
ปลาใสมากเลย
วาทิจือ อ้าว
ปูคะ
อยากเอาไอ้นั่นอ่ะ เอาสวิงอะมาตักอ่ะ มันเหมือนเคยมากอ่ะ
เฮ้ย
มันคือกุ้งเหรอ
ใช่กุ้งเคย
ไม่ดีหรอกครับ ไม่ดีหรอกครับ
นายไปดูบ่ออนุบาลให้หน่อยเหรอ
ฮะ
ครับผม
ดูบ่ออนุบาลหน่อย
ไปกัน มันตัวเล็กตัวน้อยมาก มันตัวพอมันตัวเล็กตัวน้อยแล้วเสียงแล้วก็ต้องตัวเล็กตัวน้อยตาม
ไปถ่ายกับป้ายให้กูหน่อยกูหาคนกูมาไม่ทัน โว้
เราไปดูอนุบาลเต่าทะเลกัน
ยังไม่มีรูปให้เลยไปดูเต่าให้กูหน่อย
โอ้ยอนุบาลเต่าทะเล
นักเรียนไปดูเต่าหน่อย ถ่ายรูปหน้าโรงอนุบาลเต่าให้กูหน่อยมา ถ่ายรูปหมู
น่ารู้
มาถ่ายรูปหมูหน่อย
ชื่อชื่ออะชึบชื่อ อะชึบชื่อ
อ่ะแล้วทุกคนมาถ่ายรูปตรงนี้
ไอแบมให้ตัดตัวไม่ออกมันเกิดอะไรขึ้น ตัดตัวไม่ออก เนี่ยตัดตัวไม่ออกสัตตะ ร้อนก็ร้อน
ทดสอบครีมกันแดดที่ทามา
กันแดดก็ไม่ช่วยอ่ะ
นะ
กันแดดหนูกันไม่ได้แล้วค่ะ
ว้าว
เย้ ดูเต่ากันครับ อุ้ยเด็กๆสนจัง ทำไมมันลอยอย่างนั้นตายไหม
ไม่ได้ตาย มันนอนหลับไง มันกำลังพักผ่อน
ถ้าโกโปโคทิตกเห็ดไหน
จริงด้วย มันไม่ใช่สัตว์ทะเล มันไม่ใช่สัตว์น้ำสัตว์น้ำนี่หว่า มันคือสัตว์บก
มันคือสัตว์น้ำ
คือสัตว์บก
คือสัตว์น้ำ
เขาบอกมอเมื่อกี้เขายังพูดอยู่เลยว่าเต่าทะเลไม่ใช่สัตว์น้ำ
เป็นสัตว์บก
เต่าไม่ใช่น้ำเต่าบกไม่ใช่สัตว์น้ำใช่ไหม
มันไม่ใช่สัตว์น้ำ และจระเข้ทะเลน้ำเค็มอ่ะมันเป็นสัตว์น้ำไหมล่ะ
เป็นสัตว์เลื้อยคลาน
เออ เต่าก็เป็นสัตว์เลื้อยคลาน น่ากอดจังเลย เอ๊ะ นี่ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ถ่ายอยู่ครูฮะ
อะไรคะ
ไหมดูลูกเต่า
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาดูลูกเต่านะคะ อันนี้ชื่อว่าเต่า
ไม่ทราบเลยค่ะ
ต้องดูปากมันใช่ไหมที่เขาว่า อันนี้คือเต่าตะหนุค่ะ ไม่ นี่คือเต่าตะหนุอันนั้นคือ
แม่นี่เต่าอะไร
เต่าอะไรคะ เต่านาค่ะ อันนี้เต่าตะหนุนะคะ
เต่าบกนะคะอยู่ในน้ำไม่ได้
เออ
มันขึ้นมาหายใจเมื่อกี้อะแบบ
เอาตัวเมื่อกี้เลยที่
ที่ปล่อย
หมายปล่อยอ่ะ
หวัดดีพวกเด็กๆโอ้มี ซากผีเสื้อ ตรงนี้ก็เป็นเต่าตะหนุอีกแต่ว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ น้องโตขึ้นมาแล้วดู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  นี่ น้องขึ้นมาหายใจ อุ้ย
ลายสวยมาก
อุ้ยเด็กๆ หวัดดี หวัดดี หวัดดีครับน้องอุ้ยกระดองสวยมากกระดองลายสวยมากๆ
จริงต่ออะไรนะมีแต่
จำไม่ได้ อุ้ยหวัดดีหวัดดี วันนี้กินข้าวหรือยัง
อันทางนู้นอายุแค่3 ถึง 4 เดือน
อันนี้คือ 5 ถึง 6 เดือน แล้วเนี่ย 7-8 เดือนว้าว เริ่มโตกันแล้ว
อุ้ยนั่นหายใจ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เต่าเหงาไหม
อันนี้คือเต่าอันนี้คือเต่าตะนุ ตะหนุตะนุตะหนุ <laughs> อายุ 7 ถึง 8 เดือนนะคะ
อันนี้ก็คือ
เริ่มโตยัง
ว้า ว
ว้าวเต่าดำน้ำ
นี่
Free diving
ลงไปอยู่ในน้ำเลยไม่ขึ้นมาแล้ว
ฟิวว่ายน้ำไวมากฟิวไปเร็วไปเร็ว
ไม่ตัวนั้นว่ายแบบมาก
โอ้สนุกเลย เขาก็เล่นน้ำสนุกเลย ไปเราไปดูอายุ 1 ถึง 5 ปี อันในบ่อนี้จะมีทั้งเต่าตะหนุแล้วก็เต่ากระ 1 ถึง 5 ปี เรามาเช็ค skill ตัวเองกันเถอะว่าเราแยกกันถูกไหม
นี่เต่าเลย
เต่ากระ
ว้าว
นี่ นี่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  ตัวเด็กตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
มากๆ
ทักทายบุบุอีกแล้วเอ้ย
มาอีกแล้ว
อะไรฮะโอ้มาสามตัวเลยลูก
อือหือ ทำไมน้ำไม่สวยเหมือนลิงเลย
เอ้ย โอ้ย
ปะกันแล้วไอ้โย ไฮ
ทำอะไรกัน
ทำแหละ
ดูเต่านะ ทุกคนเรามาดูเต่ากะกันเถอะ ตรงนี้จะเป็นบ่อของเต่ากะ Hawksbill ฮะ Hawksbill Turtle เหรอ อันนี้คือเต่ากะอายุ 3-4 เดือน นี่น้องๆเต่ากะ เด็กตัวเล็กๆเต็มบ่อไปหมดเลยดูสิ ชุบชุ่มชุบชุ่ม มีเด็กจะหลบใต้โขดหิน ต่อมาก็จะเป็นเต่ากะอายุ 5-6 เดือนนะคะ นี่ไง ว้าว อันนี้น้องน่าจะนอนพักผ่อนอยู่เพราะว่านิ่งมาก ต่อมาก็จะเป็น เต่ากะอายุ 7-8 เดือนแล้วนะคะ เริ่มโตขึ้นมาแล้ว มาดูฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าน้องอยู่ชุกชุมกันอยู่ฝั่งนี้ นี่ไง ตรงนี้ก็จะมีทั้งเต่าตะหนุแล้วก็เต่ากะนะคะ ดู ตัวใหญ่แล้ว อายุ 1-5 ปีแล้ว โตแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นเต่า ตะหนุและเต่ากะ ที่อายุประมาณ เท่าไหร่แล้วนะคะ แป๊บนึงหนูอ่านป้ายก่อน เฮ้ อาจจะยัง อาจจะไม่ใช่เป็นบ่อพักเลี้ยงน้องๆเฉยๆ นี่ ตัวใหญ่กันแล้วตัวใหญ่กันแล้ว นี่น่าจะใช้ 7-8 เดือนหรือเปล่านะ หรืออาจจะมากกว่า 7-8 เดือน นี่ไง ฮัลโหล สวัสดี
ขึ้นมาหายใจหน่อยฉันชอบเสียงนั้นมาก
สวัสดี
ฉันชอบเสียงฮอปมากเวลาจะแบบกั้นหายใจอะ อย่างเงี้ย
<laughs> ไปดู บ่อสัตว์ทะเลหายาก มันโอ้บ่อค่อนข้างลึกเลยแหละ แต่ว่ามันคือตัวอะไรล่ะ ก็เต่า แค่โตเลย
อันนี้เป็น บ่อพัก อืม
อืม
ก็จะเป็นตัวที่เหมือนไปเจอมาจากทะเล
โตใหญ่มาก
ใช่
โตใหญ่กัน
คืออันนี้บ่อใหญ่มากเลย
มากๆ
แบบ
<gasps>
ว้าว เป็นบ่อใหญ่มาก ตุ้ยไปดูฝั่ง
อะไรอ่ะ ตรงนี้มีปลาเสือพ่นน้ำด้วยเหรอ
ไอรอนแมน
แอบบูลลี่แล้วหนึ่ง
น้องวิ่งน้ำได้ยังไงน้องไม่ได้ใส่ถุง
ว้าว
แกอย่าสาดน้ำใส่เราก็พอ
เราต้องว่ายน้ำท่าเต่า
โกโปรแพงนะน้อง
พิม
อุ้ยทำไมบ่อนี้มัน
เราต้องว่ายน้ำท่าเต่าเว้ย
เอ้ยทำไมเด็กบ่อนี้มันห้าวจังวะ
คึกคืนจังเลยอ่ะ
คิว
ใช่
พิม ลองว่ายน้ำท่าเต่าดิ
เฮ้ย น้องกำลังฟรีไดฟ์เอ้
คึกคืนมาก
ย
ว่ายแบบเซียนมากดิฟโชว์ไปหนึ่งแมตช์นะฮะ
ลองว่ายน้ำท่าเต่าให้ดูหน่อย
เฮ้ย
11 โมงครึ่งแล้วเหรอ
มันคือเต่าอะไรอ่ะ
อันนี้ไหนวะ
ใช่ไหม ช้าหน่อยก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก
สนุก
ตะหนุ
Yeah.
เอ้ย ตัวค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เออ เลิศเลยแหละ ค่อนข้างใหญ่เลยแหละ เลิศเลย Have nothing
ระวัง
แล้วก็น่าจะเต่าตะหนุเหมือนกันนะ ตัวโตๆเด็กๆเด็กว่ายมาฝั่งนี้บ้างได้ไหมลูก เด็กๆเล่นอะไรกันต่อไป มาแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล ขึ้นมาหายใจด้วย ฮัลโหล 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 อันนี้ก็มีเท่านี้แหละค่ะ บ่อเต่า อนุบาลเต่า ดิบเลย
ขึ้นปะ ไม่
จบการทัวร์โรงอนุบาลเต่าเท่านี้นะคะ